ทำดีทุกที่กับท้องถิ่น ก่อเกิดด้วยความหลากหลาย
เสกสรรคงกระพันค่ะนายกอบต
mini heart
ค่ะ
และก็อะไรนะอีกท่านนายอำเภอเบนซ์บอกว่านี่คือศิลปินดังทุกคืนและที่ทำให้งานดังอานาบอนน้องปุ้ยก็เป็นข่าวดัง
มอบให้เป็นที่ระลึกค่ะ
น่ารัก
การท่องเที่ยวด้วยนะคะป้าจอนะคะ
ได้นำพันธุ์ยางพาราจาก ประเทศมาเลเซีย มาปลูกที่นาบอนเป็นครั้งแรกในจังหวัดนครศรีธรรมราชสวนยางพาราก็จะหยุดปิด
ในค่ำคืนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับ
ของคนในอดีต 41 ปีที่จัดงานปิดกรีดปีต่อๆไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะจัดงบประมาณให้กับคนนาบอนให้งานปิดกรีดนาบอนเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสำหรับชาวสวนยาง
ที่ดีท่านนายกน้ำก็ให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าค่ะน่ารักนะคะ
ร้อยอยู่แล้วค่ะไม่ร้อยเพื่อกินได้จ้า
จึง
คนที่สามนะคะคนที่สามณัฐภูมิแผ่นทองนะคะ
มาแบบนิ่งๆมาแบบนิ่งๆราชา ดูหน้าดีๆอย่างนี้ถอยหลัง1 ถึง 3ไม่ใช่ถอยหลังนับไปนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
นับ1 2 3นะครับ ไป เวลาเดินแล้วนะครับพยายามอย่าแตะเนื้อต้องตัวคนแข่งขันนะครับเป็นอันตรายได้นะครับ
กฎกติกานะคะกฎการกำหนดนะคะมีนาบอนทั้งหมด3 กิโลค่ะซึ่งผู้แข่งขันมีสละสิทธิ์ไป1เบอร์แล้วนะคะ
เบอร์ไหนครับ
เบอร์ที่14ค่ะบอกผมยอมเนี่ย ผมยอมแบบผมต่อค่ะ
สู้ครับสู้
เบอร์
สู้สู้สู้ครับโอ้โหโอ้โห
เอกวิทย์เอกวิทย์นะคะ
ประการครับขึ้นมาดูหมายนาบอนของเรานั้นมีของดีมากมายไม่ว่าจะเป็น
ค่ะหนึ่งเดียวนะคะ
น้ำหนักที่เหลือนะคะพี่จดน้ำหนักที่เหลือ
8 7 8 2 4 5 6น้องยาวมือ
แต่ว่าน้ำได้สูตรไปแล้วนะ มี7 กิโลแล้วก็ หอย1 ขวดแล้วก็ผัก2 โล หมู2 โล มีสกุลชาตินะ
กายของเรานะครับแล้วก็ใส่เสื้อนี้ด้วย
สุทธิเนตร
ท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่งครับ
กับ76 กรัมนะคะ 2,476 กรัมนะคะ
อย่างรถอยู่พื้นไป
แดงตายไปนครแดงตายไปนคร บุษบานาบอน ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กินพัดเธอแอบพบความจริงเธอ
เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน